ไหนไหนขอโพสหน่อยค่ะ
พอไงพอเท้าเอวไงเท้าเอวไง
เอาเอว
ใส่แล้วเท้าเอวเลย อ่ะป้าปูโพสเลยค่ะ โอเค
ไปเดี๋ยวไปปั่นจักรยานกัน
ทำหน้าเหมือนตา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำหน้ายักษ์เร็ว
เอาใหม่เอาใหม่นี่ เอลซ่าสวยอ่ะเอลซ่าสวย
นี่ค่ะ
ระวังลงไปข้างนอกกัน เอลซ่าสวยเอลซ่าสวย
แล้วไม่เอาบ๊ายบายคนเก่ง โอ้โห งอแงละอุ้ยพลังงานเยอะ พลังงานเยอะมาก
ลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รักมะลิที่สุดเลย